เรโซนา
ครับผมชื่อจริงนะครับนายณัฐสรธัญ พึ่งสว่างชื่อเล่นชื่อทอสอาชีพเภสัชกรประจำโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพนะครับเป็นชื่อชุดว่าทอสอาชีวิน in the Variety Show ครับมันจะเป็นแบ่งเป็น2 part ใหญ่คือ part แรกจะเป็นการนำเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาทั้งหมด มีการขับเสภาร้องลิเกร้องหมอลำแล้วก็มีเพลงลูกทุ่งแนวร่วมสมัยนะครับแล้วก็ part ที่2จะเป็นศิลปะการต่อสู้แล้วก็ผนวกกับการเต้นในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของไมเคิลแจ็คสันแนวเต้นแนวเกาหลีกังฟูมวยไชยามวยไทยซึ่งมาผสมผสานใน part ที่2นะครับ ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐสรธัญ พึ่งสว่างครับชื่อเล่นชื่อทอสครับ
วันนี้คุณจะมาโชว์อะไรครับ
เป็นการแสดง Variety Show ครับมีการผสมผสานหลายอย่างครับ
เริ่มต้นได้เลยครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางความช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย
กระบี่เลเซอร์ ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้ย
จบเลยครับ
พักก่อนครับพักก่อนครับ คุณกำลังอาเจียนตัวเองอยู่ นั่นเป็นอาการของผู้ที่แสดงกายกรรม คุณเบนครับ
สนุกดีค่ะ
เศร้าเหรอครับ ดูสิครับคุณทำให้ลูกสาวผมเกิดอาการเศร้าจนนั่งร้องไห้น้ำตาไหลไม่หยุด
คุณทอดครับ ผมจะจำการแสดงคุณไปจนจบชีวิตผมเลยครับ
มูกไหลอ่ะ
อย่าว่าละลาบละล้วงเลยนะครับ คุณเรียนอะไรมาครับ คุณจบอะไรมา
จบเภสัชกรครับ
ผสมยาอะไรกิน คือผมก็มีความสุขนะ พี่หนิงครับ
ข้างหลังผมนี่มีความสุขกับคุณมาก แต่ถ้าหากว่าคุณเข้ารอบไปพวกเราจะทุกข์หนัก ไม่ผ่านครับ
จะให้ผ่านได้ไหมเพราะเขาทำให้หนูหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยอะ ยังไม่ผ่านนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไม่ผ่านนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากอำมาด้วยนะเนี่ยคุณเจ้าควรจะกินนะครับ
ขอบคุณครับ
ชอบแบบเนี้ยชอบ
ได้อย่างใจไหม
โอ้ยชอบชอบชอบ
อ้าว
ขำอ่ะ
ก็คิดว่าเราทำได้เต็มที่แล้วครับคืออย่าพูดอย่างนั้น เราไม่ทราบมาตรฐานมันประมาณไหนแต่ว่ามันคือมันกว้างๆทั้งหมดนี้ แล้วก็การแสดงและการแข่งขันก็มีหลากหลายมาด้วย
คือจะบอกว่าจริงๆตอนแรกแบบเกรงใจเขานะคือไม่อยากจะหัวเราะเขาเลยรู้ว่าเขาตั้งใจค่ะแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆอะ
ผิดหวังไหมก็ผิดหวังเหมือนกันก็เสียใจเพราะว่าเรา ก็คาดหวังเหมือนกันว่าน่าจะได้เข้ารอบต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ที่เขาทำอ่ะ
เหมือนเด็ก 3 ขวบดูนู่นดูนี่มาแล้วก็มาเล่นสนุกกับตัวเองนี่หรอไหม
เขาคิดว่าเขาเล่นอยู่
เรามาแอบดูเขา
เขาน่าจะเปลี่ยนชื่อจากไอ้ Variety Show มาเป็นชายชราในร่างของเด็กอ่อน